ขึ้นเสาน้ำมัน ไม่เกินสี่คนนะครับเอาแหมรอบลูก เอาแหมครับเอาสี่คน กับเส้นสลากกับเส้นใหญ่เส้นน้อยมาเอาได้นะครับเด้อ เอาไปหลายๆ อันนี้เส้นน้อยและเส้นใหญ่เด้อครับ เอาก็เอาเอาได้ก็ เอาคืนแหมเอาแหมตก การแสดงจบไปเป็นของละอ่อน ชุมชนคุณธรรมวัดดอนจันทร์ พี่น้องหันอยู่ในขณะนี้นั้นนะครับเป็นการแสดงของ ละอ่อนมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับโอ้มาได้จากการวักอิโตะ ครับเป็นการฟ้อนไก่ลายของชมรมศิลป์ไทยสืบสานล้านศาสตร์ล้านนานะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ ต่อไปนะครับ จังใดก็ดีพอจังก้อนก็ดีพอเฉาน้ำมันก็ดีพอ เนี่ยเปิดถึงบอกว่าเสียงก้องเสียงกองเสียงมองตังเข้า เสียงผู้เจ้าเทศ ทำด้วยเสียงสวรรค์พี่น้องครับ พี่น้องที่จะปูจาบอกไฟลูกหนูด้านหลังพระธาตุนะครับเด้อ สามบอกหนึ่งร้อยบาทเนาะไอ้เนาะครับปูจาตั้งหลังเลยนะครับมีการแข่งบอกไฟลูกหนูมีรางวัลเมื่อตัวนอกท่านอาจารย์เนาะ ครับมีรางวัลเมื่อตัวนะครับถ้าไป ที่หนึ่งพันสองปูจาหนึ่งร้อยบาทนี่นะที่หนึ่งได้พันสองก็เด้อพี่น้องเด้อที่สองแปดร้อยบาท ที่สามห้าร้อยบาท ชมเชยแห่งสองรางวัลรางวัลละสองร้อยบาทนะครับด้านหลังนะครับเด้อเราจะมีการ แข่งบอกไฟนะครับพี่น้องท่านใดจะไปแข่งบอกไฟก็เชิญนะครับ ได้บอก ก็ได้สักคำ <laughs> เชิญนะครับวันนี้ วัดดอนจันทร์ของเรานั้นนะครับมี หลายอันหลายอย่างพี่น้องครับที่จะให้พี่น้องเขาได้พอได้คอยกันในวัดในวาบ้านเฮาตั้งที่นี่นะครับเชิญปีเชิญน้องเขาไปที่หุมบอกไฟ ไปตั้งหลังนะครับเป็นบอกไฟลูกหนูแข่งกันไปไปไก่ นะครับก็ได้รางวัลไปแต่ต้องบูชาเอาที่วัดนะครับเนอะ บูชาเอานะครับบูชาด้านหลัง ติดต่อที่คณะกรรมการ ส่วนพ่อแม่ศรัทธาพี่น้องนะครับที่มาวัดมาวาเข้ามากินมาตามในครั้งนี้ก็อนุโมทนาขอบพระคุณนะครับวันนี้หลายหัววัดหัววาที่ทางพ่อแม่ศรัทธาพี่น้องคณะศรัทธาวัดดอนจันทร์ได้ นิมนต์ครูบาสังฆเจ้านะครับมาฮับสลากในวันนี้ก็หลายวัดหลายวาด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวสักกรรมนะครับเราก็จะได้ทำพิธี เจริญพระพุทธมนต์สรงน้ำพระธาตุไปก่อนนะครับอันนี้ก็นำเรียนแจ้งให้กับบรรดาพ่อแม่ศรัทธาพี่น้องตอนนี้ก็รอทาง ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ได้เมตตาเดินทางเดินทางมาถึง บริเวณงานที่เรียบร้อยก็จะได้ประกอบพิธีทางด้านพระพุทธศาสนาต่อไป เอาดีๆลูกตั้งท่าดีๆครับ
นะโมให้กับ นะโมประจำพระธาตุเนอะ แล้วนะโมประจำ
วันนี้แบบโตทำไมมันแบบ
เอา เจ้าก็ได้เอาต่ออันก่อนเน้นเน้นหนัง
เอ่อเหลือสี่ต้นแล้วหกเจ้าหนึ่งเจ้าหกสิบ แต่สี่ต้นตอนนี้มาได้สี่แปด
เอ๊ะแต่ถ้าจะ ก็ได้
เอาเลยก่อนเพลง
ถ้าไม่แกว่สำรองเอาห้อง
<laughs>